ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อาจจะเห็นมัน แหลกนิดหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทำหลายอย่างเลยอะทั้งตัดต่อคลิปเล็กน้อย แล้วก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลงเกมอยู่อะนะ มันก็เลยอาจจะแหลกเล็กน้อย ก็เลยมาถ่ายเกม Minecraft นี่ค่าเวลาเล่นนะฮะ คือวันนี้เราก็จะมาทำบ้านกัน โดยที่ไม่ลงมอดอะไรเลย นอกจาก Real Minimap นะฮะ แล้วก็เจอไอ้ ต้นอ้อย เอ้า โอเคครับ แหลกนิดหน่อยนะ โอเคครับ เราต้องเก็บไว้นะ ถ้าเราเจอต้นอ้อย เพราะมันหาเจอยากอยู่พอสมควรในเกมนี้ ต้องตีเพื่อหาซีดนะฮะ ขั้นที่สองก็คือตัดไม้นะ แหลกอะแหลกอะ โอ้ ปกติไม่แหลกนะฮะ ไม้เป็นสิ่งของที่สำคัญอย่างหนึ่งของ Minecraft เลยนะฮะ คือ ถ้าแมปคุณไม่มีไม้คือ คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย เชื่อผมเลย เพราะโต๊ะคราฟก็ทำมาจากไม้นะฮะ เอาล่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่คือแหลกอย่างนี้เลยเนี่ย เอาล่ะ ต่อยนะฮะ อันน่ะ เร็วๆอ่ะเร็วๆอ่ะ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะไปหาทำเลสวยๆทำบ้านกันนะฮะ และขั้นที่สองก็คือหาแซปลิงไปสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเคครับได้แซปลิงมา2ต้นนะฮะ ก็พอละ เราก็จะไปหา ที่อยู่กัน อุ้ยเจอหมูครับ แป๊บแป๊บ เสร็จละ เรามีอาหารกินแล้ววันนี้ เอา อ๋อหมู แหลกก็ ก็ วางคราฟไว้เล็กน้อย เอา ต้องคราฟเป็นดาบดิ ขอโทษนะหมู เอา แหลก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  แหลกเลยอ่ะ โอ้โห โอ้เจอตั้ง3ชิ้นแน่ ดีจริงๆเลย โอ้ดีจริงๆเลยอ่ะ แต่หมู เรียบร้อยครับ หมูก็เสร็จเราไปอีกหนึ่งตัว เอาแหลกอ่ะมันแหลกอ่ะ EXP ก็สำคัญนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาทำบ้าน กันตรง ซอกเขากันดีกว่านะ เพราะซอกเขานี่มันจะเจอพวกแร่อะไรพวกนี้เยอะนะฮะ โอเคหมดแล้ววะ คงจะหมดแล้วล่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยเจอถ่านด้วย ระวังโต๊ะคราฟไว้ไกลเลย เขาไม่มาโต๊ะคราฟสักครู่นะ เจอโต๊ะคราฟแล้ว โอเค วางสติ๊กไป โอ้แหลกมากเลยอันเนี่ย โอเคครับ เราก็ได้มาแล้ว ขุดนี่เก็บแล้ว เราจะไม่ใช้ไม้ฟุ่มเฟือยนะ เราจะใช้ไม้นิดเดียว เราจะไปทำบ้านแถวนู้นกันนะ แต่เราต้องเตรียมถ่านไว้ก่อน เอ้ย ขอขุดนี่ก่อนนะ แหลกอ่ะ มันแหลกอ่ะ โอเคครับ <coughs> โห แหลกมากเลยอ่ะ <coughs> เอาละ รีบเพื่อน รีบรีบ นายต้องสู้เขานะเพื่อน นายอย่าแพ้เขานะเพื่อน ขุดเข้าไว้ ขุดเข้าไว้เพื่อน สู้ๆกับเพื่อน โอเคครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกอ่ะ อ๋อ โอเคครับ โอเค เค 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 เย็ดเคนะฮะ เย็ดเค เย็ดเค เย็ดจระเข้เลยทีเดียว การเย็ดทุกครั้งต้องใส่ถุงยางนะฮะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอันตรายได้ ไม่เกี่ยว <coughs> นะ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก มีถ่านอยู่6ก้อนแล้วนะฮะ โอเคครับ ข้างในนี่มีอะไรอีกไหมอ่ะ โอ้ไม่มีแล้ว เรากลับ เอ้ย เราไปหาที่สร้างบ้านกันก่อนดีกว่าครับ <coughs> การเล่น Minecraft นี่ความจริงผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ไอ้พวกอะไรวะ มอดนะ มอดต่างๆ อย่างเช่น Too Many Item หรืออะไรพวกนี้ ในแบบซิงเกิลนะฮะ เพราะหรือจะใช้ก็ได้นะ แต่มันอาจจะขาดความสนุกไปนะ โอ้แหลก เล่นแบบนี้ผมว่าสนุกกว่าเยอะ โอ้แหลกอ่ะ ไม่สนุกตรงแหลกเลยแหละ ผมก็ลงเกมที่น่าสนใจเผื่อจะไป cast ในต่อไปนะฮะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก ต้องหา seed เก็บไว้นะฮะ เพื่อนไปปลูกข้าวอะ ปลูกข้าวไปทำเค้กนะฮะ โอเคครับเรียบร้อย แหลก โอ้หมดแล้ว ไม่ได้แอปเปิลเลยอ่ะ ขอตัดไม้อีกนะ ผมลองเรียว minimap ไปเพื่อเวลาเราเล่นในแบบ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอแบบ multiplayer หรือเซิร์ฟเวอร์ colo อะไรพวกเนี้ยนะ มันก็สามารถช่วยเราได้คือเวลาเราตายเราก็เซตไว้นะว่าเราตายตรงไหน เราก็สามารถกลับไปที่เราตายได้เลยทีเดียว เป็นนวัตกรรมที่เยี่ยมยอดเลยจริงๆนะ โอเคครับ เราได้มาไม่ชุดกว่าๆนะฮะ เราจะแผ่นบ้านตรงนู้นกัน ขออ้อยหน่อยเพื่อน หมดเลยวะ ไปเพื่อน เฮ้ย ใครทำซีตรงนั้นนะ โอ้เสร็จแล้วละ โอ้ ซีดใหม่อะซีดอยู่ในน้ำเลย โอ้จริง โอ้ยแหลกอะแหลกอะโอ้ย ด้วย จะมูอีกสัก4ตัวนะ ประมาณ4ตัว แล้วก็ ต้องไปล่าเพื่อมาทำอาหารของเราในคืนนี้กันนะฮะ โหได้แต่ EXP อ่ะ มันไม่ค่อย drop ได้เนื้อหมูเลยอ่ะ สังเกตนะฮะ เล่นแล้วไม่ค่อย drop ได้เนื้อหมูกันสักส่วนใหญ่เลยฮะ เป็นไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตีตัวนี้ดูอ่ะ จะ drop เนื้อหมูไหม เห็นไหมฮะ มันไม่ drop เนื้อหมูให้เรานะ เอา โอเคครับ เราต้องวาง โต๊ะคราฟอีกรอบ โอเค เพื่อทำ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ฮะ เพื่อทำดาบ หิน โอเค ต่อยไอ้โต๊ะคราฟเก็บนะฮะ <coughs> โอเคครับ ตอนนี้หิวแล้วนะฮะ ต้นไม้ ไม่จำเป็นนะ ยกเว้นจะไปสี่บ้านหรืออะไรเขาเนี่ย เอ้ย สี่ใส่ขนแกะนะฮะ ก็สวยไปอีกแบบนึงเหมือนกัน แหลกอ่ะ โอ้ โอ้ โน แหลกบรรลัยเลยนะ เสียงหมูฮะเนี่ย คิดไปเองหรือเปล่าวะ โอ้โหถึงด้วย แตกเลยนะ โอ้ไม่ drop ได้เนื้อหมูเลยอะสองตัวนี้ขอ drop ได้เนื้อหมูสักก้อนก็พอแล้วเพื่อน โอ้ แค่นี้เราก็ตอนตายตาหลับแล้ว drop ได้เนื้อหมูโอ้ทั้งสอง EA เนี่ยโอ้มีร่างอีกหนึ่งตัว ขอ EA ขออีกหนึ่งชิ้นเพื่อนโอ้ โหหนึ่งชิ้นวันนี้เราให้สองชิ้น มันติดเน็ตกับทีบอทแบนเลยเนี่ย เคฟ แล้วก็ไปทำบ้านตรงต้นไม้ดีกว่า นะเอาไปเอาแค่แบบอยู่ในคืนนี้ได้นะฮะ เราก็ไม่มีเตียงด้วยสิงั้นเราทำ torch ดีกว่านะฮะ torch the rainbow ไม่ใช่นะฮะ โอเค โอเคโอเค แป๊บหนึ่งมีไอเดียว่าไปหาขนแกะก่อนนะ แถวนี้อาจจะมีก็เป็นไปได้นะขนแกะเพราะแกะส่วนใหญ่มันจะเกิดในที่พวกนี้ แต่มันไม่มีต้นไม้นะสิปัญหาโอ้ย creeper เริ่มเกิดแล้วอะ หรือว่าเราจะไปนอนก่อนดี อู้ เราไปหาที่นอนก่อนดีกว่า ไปหาที่นอนกันตรง jungle ดีกว่า <coughs> ไม่ครับตั้งแต่อุ้ยอุ้ยเจอ spawner ด้วยอ่ะ อู้อู้แป๊บนะฮะ โอ้ยเจอ spawner ไม่กล้าสู้ไปละ มาดิมาดิเคยกลัวที่ไหนเคยกลัวที่ไหนเคยกลัวเคยกลัวเคยกลัวเหรอ โอ้ Enderman จะทำร้ายเราจะทำร้ายเรา จะทำร้ายเรา Enderman Enderman มีอะไรจะทำร้ายเรา นี่ทำลาย spawner แล้วครับโอ้ แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วอ่ะ เราต้องเดินกลับไปที่เดิมนะ โอเคครับเราต้องเดินกลับไปที่เดิมนะเพื่อไปเอา spawn เอาของของเราที่ตายไปเมื่อกี้นะฮะ ดีนะผมยังจำได้ และเราก็ยังวิ่งไปไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่นะ เพราะมัวแต่เก็บทรัพยากรตอนนี้ เพิ่งเริ่มมืดอะ เกมนี้ถ้าสังเกตเวลาไม่ต้องทำนาฬิกาแล้วแค่สังเกตตรงพระอาทิตย์หรือพระจันทร์แค่นี้ก็พอแล้วครับ ถ้าพระจันทร์ขึ้นตรงกลางก็แปลว่าเที่ยงคืนแต่ถ้าขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลางก็เป็นแปลว่าเที่ยงวันนะฮะ แต่บางครั้งมันก็อยู่กับ พื้นที่ที่เราอยู่ด้วยนะอย่างเช่นสมมติถ้าเราอยู่ที่น้ำแข็ง มันอาจจะไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่นะฮะ ไม่เชื่อก็ลองไปอยู่กันได้แต่ตอนนี้เราต้องไปหา jungle อยู่กันก่อนนะ ที่อยู่ที่ดีที่สุดคือ jungle นะเพราะมันสามารถหลบซ่อนได้ง่ายนะฮะ jungle และสังเกตดีๆครับไอ้พวก monster นี่จะไม่ค่อยเกิดใน jungle กันเท่าไหร่นะฮะ แต่นี่ไม่ใช่ jungle ป่า jungle ป่าไม่ใช่ jungle เห็ด แต่ถ้าเป็น jungle เห็ดนี่ก็เหมือนกันครับไอพวก monster จะไม่เกิดเลยนะฮะ ไม่เกิดเลยนะถ้าเป็น jungle เห็ด แต่ jungle ป่านี่เกิดอยู่เล็กน้อย กับดักหลอกไก่นะฮะ โอ้ก้อนดินเราก็ต้องเก็บครับ ดินทุกเม็ดมีค่าเราต้องเก็บไว้ โอเคตรงนี้แหละที่เราตาย ส่วนใหญ่ที่แถวนี้มันต้องมีไอ้เหล็กโผล่มาดิ มันไม่มีแล้ว โอเคครับเรามาถึงที่เราตายแล้วเราเก็บของ เราก็ได้ เล็กน้อยแล้วก็โอ้แผ่นซีดี เราได้เพชรเอ้ยเราได้เพชรเราก็สามารถเอานี้ใส่ได้นะ ต้องเก็บกล่องเผื่อได้ใช้ครับ <coughs> โอเค <coughs> ไปละ มอสโตนไม่ต้องแล้วครับ เอา อู้ยังไม่พร้อมสู้ยังไม่พร้อมสู้เพื่อนอู้ จะตายแล้วเพื่อนตายแล้วเพื่อน ปล่อยให้กูได้หายใจบ้างเถอะบอกแล้วครับดินทุกเม็ดมีค่าโอ้ดิน กูไปแล้วเว้ย ดินทุกเม็ดมีค่าเว้ยไปแล้วเพื่อน โอ้เจอฝูงวัวได้ นี่มันสวรรค์ของเราเลยนะ อะไรนักหนาฮะอะไรนักหนาอะไรนักหนากันเราอะไรนักหนากันเรา เอา skeleton เพื่อเอา bone นะฮะ โอ้ได้ bone จริงด้วย เขียบ ตีวัวพ่อเนื้อก่อน ขอโทษนะเพื่อนเราไม่อยากฆ่านายแต่เราไม่มีอะไรแดกเราอะ โอ้แหลกแหลก เอื้อตก โอเค หนึ่ง สอง โอเคครับ เราได้ทำการริบทรัพย์ของที่นี่หมดแล้วนะ ถ้าเราได้เตียงเราก็ จะทำบ้านใหม่ขยายบ้านนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีบ้านเลยซ้ำจะพูดทำไมเนี่ย โอเคครับ โอเคตอนนี้กี่นาทีแล้วไม่รู้ ยังไม่ตั้งเวลาไปอยู่โอเค มาถึงป่าแถวนี้แล้วเราจะหาที่พักจากป่าแถวนี้กันก่อนนะ โอ้มันแหลกอะ โอ้ แหลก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  โอ้อ๋อมันได้ generate แผนที่ใหม่นะฮะมันเลยแหลกกันเล็กน้อย ผมก็ได้ทำการลงAssassin's Creed Revelation นะ ความจริงผมก็เล่นเคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วล่ะแต่ เกิดอารมณ์อะไรไม่รู้อยากเอามันมา cast ใหม่นะก็เลยลงนะ โอ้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 อันตรายเนี่ย ฉันไม่โง่หรอกเพื่อน อย่าดูถูกถึงกูไม่โง่แต่กูก็ไม่ฉลาดนะเว้ย ลอง เคลียร์ เราเจอเห็ดแล้วครับ เราสามารถทำซุปเห็ดได้แล้วหนึ่งก้อนโอเคครับเราเจอปลา jungle ด้วยนะฮะ jungle ป่านะฮะ โอเคครับเราก็เจอพี่คีปอยู่ตรงนี้พี่คีปอย่าฆ่าหนูเลยหนูกลัวแล้วพี่คีป โอ้กูจะรอดพี่คีปแล้ววะเนี่ย มา ตายเป็นตายเว้ยตายเป็นตายเว้ย ระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดเลยระเบิดดิ โอ้ ไม่ระเบิดไหนเราเอ้า โอ้กูจะได้ creeper โว้ เอาอะไรเนี่ยโอ้ตอนเสร็จไป อย่าเพิ่งมาขัดจังหวะตอนนี้เพื่อนกำลังขนเอาของอยู่โอ้ยต้องส่ง โอ้กลัวมากเลยเนี่ยซอมบี้ skeleton อย่ามา เรายังไม่ได้ทำเตียงอยู่เราตายไปทีนี่ เรามีเนื้อดิบเราต้องกินเนื้อดิบแล้วครับตอนนี้ อ้ำ พวกเขาอยู่รอดของกู ตกน้ำ ตกน้ำปมแปมเลยทีเดียว เคลียร์ เฮ้อ โหโอคาลอต ไม่ต้องกลัวเรามีโอคาลอตอยู่ไม่ต้องกลัว creeper เพราะ creeper กลัวโอคาลอต หรือแมวป่านั่นเองนะฮะ เมื่อกี้มันเห็น skeleton อยู่แถวนี้ คิดเองเปล่าวะ โอ้เราเจออะไรตกอยู่ด้วยอะโอ้ โอ้นี่มัน แอปเปิ้ล แบกแม็ก อร่อย โอเคครับเราก็จะทำบ้านกันตรงนี้แหละ โอเคครับ เอาเป็นตรง นี้แหละตรงเนี้ย เปิดขึ้นมา แรกเราต้องทำ เอ้าไม่ใช่สิ โอเคครับ แล้วก็นี่โอเค เราต้องทำความสะอาดบ้านเราก่อนนะ โอเคครับ บ้านคืนแรกเอาแบบกากๆไปก่อนนะฮะ โอ้จะเช้าแล้วเมื่อเช้าสวรรค์ของเราก็จะมาถึงนะฮะ มันไม่มีที่ขุดเลย โอเคครับ แค่นี้ก็พอนะฮะ อย่าทำละเอียดมากครับบ้าน เพราะนี่เป็นหลังแรกแต่มันก็ต้องมีหลังต่อไปนะ เอา ลืมบอกโปรเจกต์ไปเลยอ่ะ นี่คือโปรเจกต์ Minecraft The Lifestyle นะฮะ The Lifestyle นะฮะ โอเคครับ เอาไม่มี โอเคไหมยังมี โอเค แล้วก็วางทำประตูนะ เพื่อป้องกันพวกไก่นะฮะ ไก่มาบุก โอเค วางกล่องนะ วางกล่องที่ได้มาจากอะไรวะ ได้มาจากดันเจียนนะ เก็บไปนะฮะ โอเค แล้วก็ ขุดมันตรงนี้ออกนะฮะ <coughs> เราไปหาเหล็กกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็เช้าละ โอเค โอเคนะ เราก็ ขอจบ part ที่1เพียงเท่านี้ก่อนนะ ไว้ มีอารมณ์แต่ก็ part ต่อไปต่อแล้วฮะ ก็แค่นี้ละ บ๊ายบาย วู้ฮู้